สวัสดีนะครับอ่ะตอนนี้อยู่ที่หาดบางแสนนะครับ เอาวันนี้มาในธีมทะเลทะเลกันนิดหนึ่งครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอเข้าใจกระบวนการของ อ่า บี เอ ไหมครับ การหาความรู้สำคัญจาก บี เอ ไหมน้องเหลียงพอเข้าใจไหมครับ เหลียงพอเข้าใจกระบวนการคร่าวๆไหมครับ วันนี้เอาให้พอเข้าใจกระบวนการนะครับ ให้เข้าใจว่ามันสำคัญอย่างไรเนาะส่วนรายละเอียดไม่สามารถเข้าใจได้ในตอนนี้หรอก ผมเชื่อว่าไม่สามารถเข้าใจได้ในครั้งเดียว เราสามารถไปทบทวนได้เนื่องจากเราจัดแหล่งวิทยาการให้คุณเข้าไปเรียนรู้ได้ตามอัธยาศัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Channel บน YouTube เองหรือว่า e-learning เข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ด้วยตัวเองตามความสนใจและเวลาที่มี โอเคไหมครับ นั่นคือความคาดหวังแล้วก็วิธีการจัดให้เกิดการเรียนรู้ ทุกคนสังเกตอะไรไหมครับ ผมใช้คำว่าจัดให้เกิดการเรียนรู้ ตลอดเวลาเลยที่เราทำ virtual classroom เราจะใช้สรรพนามแทนพวกเราเองว่า facilitator พอแยกออกไหมครับว่า facilitator กับ teacher ต่างกันยังไง ถ้าในสิ่งที่พวกผมทำกับในสิ่งที่ trainer หรือ teacher เขาทำในคลาส พอสังเกตออกไหมครับ สิ่งหนึ่งที่พวกเราพยายามที่จะทำนะครับ ให้เกิดความแตกต่าง พอสังเกตเห็นไหมฮะ
ครับ สังเกตเห็นครับ
ครับพี่พี่ชาสังเกตเห็นอะไรครับ
เอ่อ เค เอ็ม เอฟ เอ เนี่ยเหมือนว่าเราสร้างโครงสร้างพื้นฐานสิ่งแวดล้อมอำนวยความสะดวกให้ครับ
ครับ
และผู้เรียนเขาเขามีใจที่อยากจะเรียนรู้เองครับ
เยี่ยมเลย <laughs> ผมแทบไม่ต้องเฉลยเลย พี่เชิดเฉลยแทนหมดแล้วโหนี่ทะลุเลยนะ ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหน้าที่ของเรา เราไม่ได้เป็นคนทำ เค เอ็ม นะ แต่ท้ายที่สุดเราจะต้องเป็นคนเข้าไปกระตุ้นจัดบรรยากาศส่งเสริมและสนับสนุน เราอาจจะไม่ใช่คนที่ต้องไป capture ความรู้ มันอาจจะเป็นคนอื่นนะครับ ปัจจุบันนี้ผู้บริหารเรามีความเชื่อนะครับ ที่ถูกใส่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ ว่าคำว่า เค เอ็ม เอฟ เอ ก็คือไอ้คนนี้ต้องเป็นคนทำนะครับ แล้วก็ใครที่ไปอบรมมา ไอ้คนนี้ก็ต้องทำทุกปี ทุกปี ทุกปี แต่จริงๆแล้วในเรื่องของการจัดการความรู้เป็นหน้าที่ของทุกคน แต่ K-Infra นะครับ เป็นคนที่เขารู้เรื่องความสำคัญ รู้เรื่องกระบวนกระบวนการเนาะ รู้เรื่องการการสร้างหรือจัดบรรยากาศนะครับ เขาจะอยู่ตัว top top นะครับจะอยู่ตัว top top ของทีมนะ เพื่อช่วยจัดกระบวนการครับ ให้ทุกคนนะเขาเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในองค์กรนั่นเองครับนะเยี่ยมเลยครับพี่เชิด โอ้โหตอบเนี่ยเฉลยแทนผมเลยนะพี่เชิดเนี่ยพี่เชิดเข้าคลาสมาตลอดเลยเนาะก็พอจับกระบวนการเราได้แล้วนะครับจับไต่พวกเราได้
ครับครับ
นะครับฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมา section สุดท้ายเนาะตอนนี้ สิบโมงครึ่งนะครับน่าจะสักไม่เกินไม่เกินเที่ยงแน่นอนไม่เกิน สิบเอ็ดโมงน่าจะ สิบเอ็ดโมงครึ่งจบเนาะ คลาสสุดท้ายเนี่ยครับเป็นคลาสที่เราจะมาเติมละนะครับว่าการจัดการความ เค เอ็ม เอฟ เอ ครับทักษะที่ต้องมีนะหน้าที่หรือบทบาท ของพวกเราอะทำ อะไรบ้างนะครับ เราก็ได้รับในทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผมพูดถึง เอ เอ อาร์ นะทุกคนว่ามันเอาไปใช้ได้นะเมื่อกี้ เมื่อกี้เนี่ยน้องได้แนะนำนะครับ after action review มันเป็นเครื่องมือทรงพลังมากถ้าเราสามารถเอาไปใช้ได้ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าในทุกครั้งที่จบคลาส virtual แบบนี้นะครับ ผมทีม ทีมทีมเราครับจะต้องทำ เอ เอ อาร์ ทุกครั้งครับว่าเราได้รับ feedback อะไรมาบ้าง อินเทอร์เน็ตไม่ดี น้องพูดผิดบ่อย นะครับในทุกครั้งเนี่ยเราจะมีการ สังเกตนะครับพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นคนเรียนเองคนสอนเองเพื่อพัฒนาเรื่องตรงนี้ เรายอมรับตรงๆครับเราไม่มีโน้ตฮาวเรื่องของการทำ virtual classroom เลยทุกคนเชื่อไหมฮะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเราเป็นเฟสของการพัฒนาเพื่อให้เราสามารถทำได้แบบที่องค์กรอื่นยอมรับในสิ่งที่เราทำด้วยซ้ำนะครับเนี่ยเป็นเฟสที่เรากำลัง ทำกันอยู่แล้วพัฒนาวิธีการเรียนรู้แบบ virtual classroom อยู่นะครับเพราะฉะนั้น เอ เอ อาร์ มันมีประโยชน์จริงๆมันเป็นการรับ feedback เพื่อเอาไปปรับปรุงนะครับให้การทำงานในครั้งต่อไปไม่ผิดซ้ำแล้วดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองทุกคน เอ เอ อาร์ เป็นเครื่องมือที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพื่อปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ ผมชวนทุกคนย้อนกลับมาดูแบบนี้ครับก่อนหน้านั้นตั้งแต่ต้นชั่วโมงเนาะเราคุยกันบอกว่าเฮ้ย เราแบ่งเวลในการอบรมเป็นสามเวลเนาะเวลแรกอะนะครับเป็น basic เลยเนาะ basic เลยเนี่ยคนที่อบรมผ่านคลาสอบรม basic อะเราจะเรียกเขาว่า co-processor นะครับอ่า เราจะเรียกเขาว่า co-processor คือคนที่มาร่วมกระบวนการกับเราเนาะใครที่ผ่านคลาสแรกครับสิ่งที่เขาจะเรียนรู้คือหนึ่งรู้ความสำคัญของ เค เอ็ม มีความสำคัญอย่างไงไม่ทำมีผลเสียอย่างไรนะครับเรียนรู้กระบวนการสี่ขั้นตอนจำได้ไหม นะฮะเรียนรู้กระบวนการฉะนั้นทักษะที่เราคาดหวังของคนที่ผ่านคลาสแรกคือรู้ รู้ครับแค่รู้ แต่เมื่อไหร่ที่ผ่านคลาสที่หนึ่งของเราเป็น sequence นะครับต้องเรียนต้องผ่านคลาสหนึ่งถึงจะมาต่อคลาสสองเนาะเรียกว่าต่อยอดคลาสต่อไปมาต่อยอดฮะต่อยอดให้มาเรียนรู้นะเพื่อลองลงมือทำนะครับลองลงมือทำลอง capture ใครที่ capture ไปแล้วเนี่ยเราเรียกว่า note taker นะครับเราจะเรียกเขาว่า note taker นะไม่ได้เป็น เค เอ็ม เอฟ เอ นะเรียกว่า note taker ฮะ เขียนจับประเด็นคนอื่นเป็นนะจับความสำคัญเป็นแล้วเขียนถอดความรู้เป็นเรียก note taker ตัวท็อปเลยนะฮะ ห่วงบนของโซ่อาหาร เค เอ็ม เลย เราจะเรียกว่า Facilitator ฮะ แนวทางในการพัฒนาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือที่มาว่าทำไมฉันต้องอบรมสามครั้งนะครับ บางคนมาไม่ถึงเนาะ อบรมหนึ่งแล้วฉันไม่มีเวลาแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เป็นแค่ co-processor แต่คุณสามารถมาต่อยอดได้นะครับ เราใช้วิธีการต่อยอดเป็นการเรียนรู้แบบต่อเนื่องเนาะ ความคาดหวังขององค์กรคือต้องการให้องค์กรน่ะเป็น learning organization นี่คือสาเหตุหลักๆที่เรามาทำ เค เอ็ม กัน นะครับ คืออยากให้องค์กรน่ะเป็น learning organization เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะครับ แลกเปลี่ยนจัดเก็บเป็นระบบนะครับ เพื่อให้คนเข้าไปศึกษาหาความรู้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอดเวลา เป็นธรรมชาติ เป็นวัฒนธรรม keyword อยู่ตรงนี้เอง แล้วทำอย่างไรมันถึงจะเป็นธรรมชาติและวัฒนธรรมของคนในองค์กรครับ นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะ เป็นเรื่องของ ธรรมชาติของของคนในองค์กร ซึ่งก่อนหน้านี้มีไหมครับ พี่ย้อนกลับไปสิบปี เราไม่มีการทำหรือออกมาทำเรื่องพวกนี้เลย ฉะนั้น สี่ห้า ปีให้หลังเนี่ยเริ่มมาทำจริงจัง เลยต้องมีการพัฒนา แล้วเราก็ให้น้ำหนักในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ คือมนุษย์เป็นต้นทุนที่สำคัญที่สุด ฉะนั้นแปลงพนักงานธรรมดาให้เป็น ให้เป็น facilitator ซะ ให้เป็น co-producer ซะ ด้วยการ training นั่นเองนะครับ นี่คือ แนวคิดของเราเนาะ ในกระบวนการพัฒนาเราพัฒนาจากฐานไปยอดครับ แต่ในกระบวนการที่เป็น process จริงๆเนาะ เมื่อเกิดการพัฒนาไปจนถึงจุดจุดหนึ่งครับ เนาะ เราก็ process มันนะฮะ จะไล่จากข้างบนลงข้างล่างครับ คนที่เป็นฟาจะเป็นคนที่มี มีความสำคัญมากในห่วงโซ่อาหาร เค เอ็ม ขออนุญาตพูดแบบนี้เลยไงนะมันเป็นคนที่มีความสำคัญมากเลย เพราะจะเป็นแบบนี้ครับ นึกถึงธุรกิจ เอ็ม แอมเวย์ ไว้นะ เหมือนดาว เหมือนเรามี downline เลยอ่ะ เราเป็นคนตรงกลางถูกไหมครับ คนตรงกลางที่จะต้องไปพูดคุยกับ note taker หรือ note taker เดินมาหาเราเพื่อขอความ ขอความ ขอความรู้ ขอการสนับสนุนจากเรานะครับ รวมถึงเราเนาะอาจจะไป ให้การสนับสนุนกับ co-processor คนที่อยู่ในระบบเนาะ เขาอยากจะเรียนรู้ เค เอ็ม หรืออยากจะเข้าถึงแหล่งวิทยาการในการที่จะไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง เช่น เค เอ็ม ซี คลิปต่างๆ เราก็เป็นคนแนะนำได้นะ นี่เป็นหน้าที่หลักๆของ Facilitator รวมถึงการที่มันจะเกิด เครือข่าย อัลเกดาแบบนี้ได้นะครับ มันจะต้องสร้าง สร้างบรรยากาศและ connection ซึ่งการสร้างบรรยากาศและ connection นี่แหละ เรียกว่าเป็นเป็นโอ้โห เป็นกลไกสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนไอ้ระบบ downline พวกนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะหน้าที่ของเราคนตรงกลางซึ่งทำหน้าที่ทั้งประสานงานนะให้คำแนะนำให้ความรู้ทำงานร่วมกับเขานะครับต่างๆเหล่านี้เป็นหน้าที่ของเราหมดเลยเห็นไหมเราอาจจะไม่ใช่คนที่ต้องไปถอดความรู้คนอื่นนะฮะอาจจะเป็นเราอาจจะต้องไปทำงานร่วมกับ Note Taker นะให้ Note Taker นะฮะไปถอดความรู้จาก Co-Processor คนหนึ่งนะหรือใครหรือพี่คนหนึ่งที่กำลังจะเกษียณอย่างนี้เป็นต้น พอมองเห็นภาพไหมฮะว่าเราจะทำงานแบบนี้แล้วโครงสร้างจะมีแบบนี้ในทุกๆหน่วยงานทุกๆการไฟฟ้านะท้ายที่สุดเลยจะทำงานร่วมกันใหญ่ๆเลยแบบนี้ฮะเนาะเพื่อต้องการขับเคลื่อนให้องค์กรให้องค์กรเนี่ยเป็น learning organization ที่แท้ true โหพูดแล้วดูใหญ่มากเลยเนาะ <laughs> โอเคเราต้องคิดใหญ่ไว้ก่อนนะเพื่อเขาเรียกวาง vision เนาะเออในเรื่องของการพัฒนานะแล้วเดี๋ยวเดินไปให้ถึงด้วยกัน ผมไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้นะจำเป็นที่จะต้องมีนักจัดการความรู้นะครับมาช่วยแบบเมื่อกี้นี้เนาะมาช่วยแบบเมื่อกี้นี้ฉะนั้นวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะเรียนรู้เรื่องบทบาทกันนะครับหน้าที่เนาะว่าทำอะไรบ้างนะครับ เราต้องรู้จักตัวเราเองก่อนว่าเราอ่ะนะคือใครต้องทำนะแล้วก็ต้องทำอะไรเรามีบทบาทอะไรเนาะ และที่สำคัญถ้าสมมุติว่าเราจะต้องไปจัดกระบวนการผมใช้คำว่าจัดกระบวนการในการเรียนรู้ผมไม่ได้บอกให้ใครไปสอนอะไรเลยนะครับแต่เรามีหน้าที่ไปจัดกระบวนการให้เขาเรียนรู้ให้เขาเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับให้เขาเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เราไปทำอย่างไรผมไม่ได้บอกว่าต้องไปสอน เค เอ็ม นะไปจัดกระบวนการให้เกิดการเรียนรู้ในองค์กรเรามีเทคนิคที่จะทำมันยังไง Facilitator คือใครคร่าวๆเมื่อกี้นี้นะครับพี่เชิดพูดไปแล้วแบบเห็นภาพมากเลยนะขอบคุณพี่เชิดพันธ์มากๆเราเป็นคนกลางครับเราเป็นคนกลางนะเป็นคนเป็นคนที่ช่วยผลักดันเห็นไหมครับดูตัวแดงนะตัวแดงเป็น key point สำคัญเนาะครับแล้วก็เป็นคนกระตุ้นให้เกิดบรรยากาศในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในองค์กรให้ได้ นะ ไม่ได้บอกว่าจะต้องทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทำได้เท่าไหนเอาเท่านั้นเลยนะทำได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะครับเพราะเรื่องแบบนี้ไม่สามารถทำทีเดียวแล้วปังหรอกครับมันจำเป็นจะต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงซึ่งต้องใช้เวลาเนาะ โอเค มาดูฮะ หน้าที่หลักๆเนาะก็คือหนึ่งเลยเราจะจัดบรรยากาศ นะจัดบรรยากาศครับทุกคน เรียกว่า atmosphere เนาะ atmosphere ภาษาอังกฤษเรียกว่า atmosphere นะเรียกว่า atmosphere บรรยากาศนะจัดยังไงในองค์กรหรือเวลาเราเราจะไปแลกเปลี่ยน เขาจัดบรรยากาศกันยังไงให้คนอยากที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เคยไหมอะเวลาในที่ประชุมแล้วอ้าปากมาหน่อยนึงปุ๊บ ยังไม่ทันพูดเลยอะบูลลี่คุณแล้ว อะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเคยโดนไหมครับผมเนี่ยกว่าที่จะเดินมาถึงตรงนี้ไม่เชื่อไหมผมแลกด้วยน้ำตามาเยอะฮะการเสนอไอเดียต่างๆแบบนี้ที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี้ยกว่าจะได้รับการยอมรับเนี่ย ผมโดนมาหมดแล้วนะครับ มันเพี้ยน คุณคิดมาจากไหน ไม่น่าเชื่อถือผมโดนมาหมดแล้วนะครับพูดกลางห้องประชุมอะไรผมโดนมาหมดแล้วฮะซึ่งบรรยากาศ
อ่าอันนี้จริงจริงเลยครับ
<laughs> จริงไหมพี่
จริงเลย
<laughs> ผมโดนมาหมดแล้วนะครับผมโดนมาหมดแล้วเหมือนกันฉะนั้นเราไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเพราะมันทำให้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไม่เกิด น่าสงสารผมโดนโดนมาหมดแล้วจริงๆน้องเหลียงโดนมาหมดแล้วนะครับ เรื่องแบบนี้เรียนรู้มาหมดแล้วรู้ครับว่าเวลาโดนพูดใส่เรารู้สึกยังไงผมโดนมาหมดแล้วนะครับเรียนรู้มาหมดแล้วฉะนั้นไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเราจะมาจัดบรรยากาศกันเนาะ อันที่สองก็คือสร้างแรงจูงใจให้เขาครับให้เขาอยากที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้อะทำยังไงอะสร้างแรงจูงใจให้เขาเห็นคุณค่า ให้เขาทำอย่างเป็นธรรมชาติอ่าแล้วสุดท้ายเลย แนะนำหรือเติมความรู้ให้กับเขาในกรณีที่เขาเดินเข้ามานะแล้วพูดคุยกับเราเราอาจจะให้ความรู้เขาโดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราให้ความรู้เขามันคือการการแลกเปลี่ยนกับเขาแต่เป็นการแลกเปลี่ยนในเชิงเชิงความรู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะในเรื่องของบรรยากาศเราทำอะไรบ้าง นะเรื่องของบรรยากาศที่เราควรจะไปสร้างนะครับในที่ทำงานหรือในแผนกเราในวงสนทนาก็ได้ พวกเรารู้จัก active learning เอ่อ active listening แล้วใช่ไหมครับไม่ใช่ active learning active listening การฟังอย่างตั้งใจรู้จักแล้วใช่ไหมครับ เทคนิคของมันคือ ฟังโดยอย่าเพิ่งตัดสิน ฟังให้จบ ฟังแล้วมองไปในลูกตาเขาเลยนะครับแล้วยักหน้าตาม รอเขาคือพูดให้จบนะครับอย่าอย่าเพิ่งไปตัดสินนะ ฟังให้จบอืมมันเยี่ยมมากเลยพี่ทวนความครับเพื่อให้ได้ข้อสรุปว่าเขากำลังอยากจะสื่อสารอะไรกับเราเอ๊ะสรุปแล้วเขาอยากได้ความช่วยเหลือเอ๊ะหรือเขาอยากเล่าเฉยๆเอ๊ะหรือว่าเขากำลังตกใจแล้วเขาอยากหาที่ระบายเออเราฟังเนี่ยเราจะรู้ครับ แต่เรา active listening นิดนึงฟังอย่างตั้งใจ ใช้อวัจนภาษานะฮะยักหน้า ใช้คำพูดอืม น้ำเสียงอืมเยี่ยมมากอย่างนี้ครับเป็นการสร้างบรรยากาศเชิงบวกโอเคไหมครับนี่เทคนิคแรกเนาะสร้างบรรยากาศนะครับสอง เรื่องของการแชร์ริ่งและแบ่งปัน นะ ต่างๆเหล่านี้ครับเรื่องของการแชร์ริ่งและแบ่งปันเมื่อกี้เรามีเครื่องมือแล้วเนาะแต่ผม ผมพูดคุยชวนทุกคนพูดคุยแบบนี้ครับ เครื่องมือที่เราจะไปใช้กับคนวัยทำงานเนาะ มันคือการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแบบไม่เป็นทางการเช่น ชวนไปกินกาแฟชวนไปกินกาแฟกัน สองสาม คนพี่คนนี้เขาเก่งเรื่องนี้มากเลย ชวนกินกาแฟแล้วนั่งคุยกัน สองสาม คนแล้วให้เขาเล่า แล้วให้เขาเล่านะครับเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คนที่มีประสบการณ์เนาะหรือผู้ใหญ่ครับการเรียนรู้ของผู้ใหญ่ที่ดีที่สุดคือการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ อันนี้มาจากไหนมาจากนักจิตวิทยา นะครับจำชื่อไม่ได้แต่เขามีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่าการปลดปล่อยผมขอเรียกว่าการปล่อยของแล้วกันคนที่มีประสบการณ์อ่ะสังเกตเถอะถ้าเขามีโอกาสได้แชร์ในสิ่งที่เขาเก่งอ่ะผู้ใหญ่อ่ะ พี่ว่าเขาดีใจไหมถ้าพี่ใช้ active listening ฟังเขาอย่างตั้งใจเขาดีใจไหมฮะ เขาดีใจนะ ไม่ใช้ไม่เป็นไรถูกเปล่า แต่ผู้ใหญ่อ่ะเมื่อไหร่ที่ได้แชร์ประสบการณ์ทฤษฎีการปลดปล่อยเขาจะรู้สึกแบบ ภูมิใจครับพี่มันเป็นความภาคภูมิใจของเขานะนี่เป็นเทคนิคหนึ่งที่พยายามเอาไปใช้ในเรื่องของการสร้างบรรยากาศเนาะอย่าเพิ่งไปตัดสินว่ามันไม่ดีพี่ผมไม่ได้ใช้หรอกฟังให้จบใช้ active listening เวลาสมมุติว่าแบบ อยากจะพูดเหลือเกิน อึ๊บไปก่อนนะฮะอึ๊บ เขาบอกว่าเวลาเราฝึก active listening นะการรู้สึกว่าอึ๊บอย่าเพิ่งพูดอ่ะมันบอกว่าฉันกำลังพัฒนาฉันกำลังพัฒนาเรื่องของ active listening โอเคไหมครับอ่า เนาะอีกอันหนึ่งฮะเวลาเราฟังนะครับขออนุญาตแก้แก้ตรงนี้เนาะมันไม่ใช่การปรับปรุงเนาะมันเป็น feedback นะครับอ่าอันนี้ผมลืมแก้นะฮะ ขออนุญาตนิดหนึ่งมันคือ feedback ครับเวลาเราฟังเวลาเราฟังเนาะเวลาเราฟังเวลาเราสร้างบรรยากาศเราต้อง พยายามรับฟัง feedback ของคนอื่นด้วยเพื่อเอามาปรับนะครับเช่นถ้ามี เช่นเขาเดินมาบอกกับเราว่าโอ้โหไม่ชอบเลยอะคนเนี้ย ทำไมมาพูดแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับทำไมทำไมคนเนี้ย ทำไมคนนี้เหมือนมาพูดแบบพูดจาดูถูกเขาในสิ่งที่เขามีประสบการณ์ทำมา ยี่สิบ ปีเลยอะไรต่างๆเหล่านี้ครับอันนี้เรารู้แล้วเนาะเราได้ feedback เนาะ สิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือเฮ้ยเรารู้แล้วไงว่า เขาไม่พอใจที่เขาโดนคนอื่นตัดสินถูกไหมเขาโดนคนอื่นตัดสินถูกไหมครับคนอื่นไม่ใช้ active listening กับเขา สิ่งที่เราทำได้นะฮะถ้าเขาเป็น รุ่นน้องเนาะหรือเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรต่างๆเหล่านี้ครับเราเดินเข้าไปคุยกับเขาได้แต่สมมุติว่าเขาเป็นคนที่มีอายุอาวุโสกว่าเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัยวุฒิและคุณวุฒิอันนี้เราต้องใช้คนที่เหนือกว่าเขาคุยกับเขา นะครับใช้คนที่เหนือกว่าเขาคุยกับเขานะครับเพื่อ ให้พยายามจัดบรรยากาศรับ feedback และพยายามเท่าที่ทำได้นะถ้าเราพูดคุยได้อย่างไม่เป็นทางการกับน้องคนนั้นนะฮะ เราก็คุยเองเลยนะครับว่าเออเฮ้ยเรา น่าจะฟังพี่เขาก่อนนะอะไรอย่างนี้นะครับถ้าคนคนนั้นด้วยวัยวุฒิและคุณวุฒิสูงกว่าเราอาจจะให้ผู้จัดการรองผู้จัดการ ใครที่เขาเหนือกว่าเขาทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิเป็นคนคุยเนาะเราไม่ควรไปปะทะเองนะครับอ่ามีเทคนิคนะครับมีเทคนิคอ่ะเนาะ ประมาณนี้นะในการสร้างบรรยากาศนะครับอ่ารับฟังครับใช้ active listening ครับแบ่งปันด้วยการ sharing เนาะ sharing ก็คือ ให้เขาเล่าแบ่งปันประสบการณ์นะครับที่สำคัญก็คือต้องรับ feedback และพยายามปรับปรุงให้ได้นะครับ เพื่อให้บรรยากาศไม่ว่าจะเป็นในการประชุมเองในการสนทนากลุ่มย่อยเองนะมัน เอื้อในการเรียนรู้มาตรงนี้มีคำถามหรือข้อเสนอแนะอื่นใดไหมครับ เคลียร์เนาะ ถ้างั้นผมไปต่อเนาะ พอสร้างบรรยากาศเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้อ่า ทำอะไรกันต่ออ่าสร้างบรรยากาศเสร็จแล้วปุ๊บสร้างแรงจูงใจกันนิดนึงครับ สร้างแรงจูงใจหลายคนไม่รู้จะไปจูงใจเขายังไงอ่ะเอาอย่างนี้ฮะ มันมีเทคนิคที่โค้ชระดับแบบ world class เขาใช้เลยนะฮะเขาเรียก เอ็น โอ ซี อ่าไม่ได้ออกเสียงน็อกนะเรียก เอ็น โอ ซี นะครับ N มาจากคำว่า need need คือการพยายามจับให้เข้าใจว่า เขาต้องการอะไร อ่าค้นหาให้เจอครับว่าเขาต้องการอะไรสองนะครับตัว O มาจากคำว่า objective พยายามค้นหาได้ว่าจุดมุ่งหมายของเขาว่าเขาต้องการอะไร อันสุดท้าย ความท้าทายของเขาอ่ะมันคืออะไรเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นยังไงฮะ เวลาเรา จะชวนใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นพวกเนาะอ่าหรืออยากชวนสร้างแรงจูงใจให้ใครสักคนหนึ่งมา ร่วมขบวนการกับเรานะครับอ่าเราต้องพยายามใช้ เอ็น โอ ซี หนึ่งเลยคือ พยายาม เวลาเราพูดคุยอะครับเราพยายามจับให้ได้ครับว่าเฮ้ย สิ่งเป้าหมายของเขาเนี่ยมันคืออะไรชีวิตของเขาเนี่ยมันคืออะไร การที่จะทำให้เขาเกิดแรงจูงใจเนาะเราก็จะต้อง พูดคุยหรือโน้มน้าวในเรื่องที่เป็นครอบครัวของเขาอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเรารู้แล้ว objective เป้าหมายเขาคืออะไรแล้วก็เขาต้องการอะไรเอาเขาต้องการที่จะ มีหน้าที่การงานต่อไปเพื่อเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ยฮะ เรารู้แล้วเนาะว่า เขาไม่ได้ต้องการที่จะแบบยิ่งใหญ่ใน พี เอ เงี้ยสิ่งที่เราควรจะ ทำ เอ็น โอ ซี กับเขาก็คือเฮ้ย เฮ้ยน้อง เนี่ย งาน เค เอ็ม น่ะมันสำคัญงาน เค เอ็ม เนี่ยมันสำคัญมากนะน้องเออถ้าน้องทำเนาะ เนี่ย เราอาจจะเนื่องจากมันเป็นค่าเกณฑ์วัดที่สำคัญเนาะมันก็อาจจะทำให้การพิจารณาเงินเดือนเราอ่ะมันมันดีขึ้นเนาะมันดีขึ้นเนาะเราก็ อาจจะได้ผลประกอบการที่ดีขึ้นอ่าเราอาจจะได้ สูงกว่าคนอื่นมานิดนึงนะแต่ถึงแม้นิดนึงเนี่ยมันก็มันก็ทำให้เรานำหน้าคนอื่นนะเออเราก็จะมีเงินไปเลี้ยงดูครอบครัวเนาะน้องอยากมีอะไรอยาก ชวนครอบครัวไปไหนเห็นไหมอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นเราต้องหาให้เจอนะว่าเขา เขาอยากได้อะไรเทคนิคที่เขาใช้ก็คือ เอ็น โอ ซี แล้วมันไปหาจากไหนแค่พูดคุยก็รู้แล้วฮะพยายามพูดคุยพูดคุยบ่อยๆนะหรือสังเกตพูดคุยสัมภาษณ์ต่างๆเหล่านี้ ใช้ได้หมดเลยนะครับวิธีการเหล่านี้เรียกว่า เอ็น โอ ซี นะครับ โอเคไหมฮะอันนี้อันแรก นะถ้าเอาไปใช้ได้ลองเอาไปใช้อีกอันนึงเป็นเรื่องของการ reward การให้รางวัลเวลาพูดถึงรางวัลเราชอบนึกถึงเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศการประกวดการแข่งขัน เนาะ reward ในที่นี้นอกจากการเป็นรางวัลแบบนั้นแล้วมันหมายถึงการ ยกย่องและเชิดชู นะครับยกย่องและเชิดชู การให้เกียรตินะครับการให้เขาเป็นโอ้ยพี่พี่เก่งมากเลยเนี่ยผมให้พี่เป็น แบบผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมมีอะไรเนาะผมจะเดินมาปรึกษาพี่ในเรื่องนี้ บ่อยๆนะครับพี่ผมรบกวนด้วยนะครับ แบบนี้เป็นการ reward เขาแล้วนะครับ โอเคไหมฮะเป็นการ reward เขาแล้วนะฮะสร้างแรงจูงใจพอเขาเห็นแล้วว่าการแบ่งปันสำคัญโอ้ยเดี๋ยวน้องมันจะเดินมาคุยบ่อยๆเว้ย พี่ว่าเขาดีใจไหมฮะ คนที่เขาเก่งอ่ะ เขาดีใจโดยเฉพาะพี่ๆที่มีประสบการณ์ในการทำงานเยอะๆเนาะนี่ครับอันนี้เป็นวิธีสร้างแรงจูงใจใช้สองเทคนิคหนึ่ง เอ็น โอ ซี เนาะ หาให้เจอว่าเขาต้องการอะไรมีจุดมุ่งหมายอะไรอะไรที่ท้าทายในชีวิตเขาเนาะ อีกอันหนึ่งเรื่องของ reward นะครับ reward เรามาโฟกัสเรื่องของการยกย่องเชิดชูเนาะมากกว่าการที่จะมามอบรางวัลกันนะครับ สร้างแรงจูงใจเสร็จนะฮะต่อมาทำอย่างไรฮะ อ่าเรื่องของการ ให้ความรู้นะครับให้ความรู้เนาะให้ความรู้ในกรณีที่เขาเดินใครสักคนหนึ่งเดินมาคุยกับเราเรื่องของอยากทำ เค เอ็ม ไม่รู้เรื่องเลยอ่านะครับเรารู้นะฮะ เค เอ็ม มีกี่ขั้นตอนครับสี่ขั้นตอนนะ แชร์เรื่องเครื่องมือเนาะให้ความรู้เรื่องเครื่องมือและสื่อต่างๆนะ รู้ไหมว่า เค เอ็ม อ่ะมันเป็นฐานสำคัญเลยขององค์กรซึ่งถ้าเราไม่ทำเนาะมันต่อยอดความรู้ไม่ได้เรื่องแบบนี้ครับเราต้องบอกเขาให้ความรู้เขาในฐานะที่เราผ่านกระบวนการ เทรนนิ่งการเรียนรู้เรื่องของการเป็น Facilitator มาแล้วนะครับประมาณนี้เนาะ เค เอ็ม มันสำคัญอย่างนี้นะครับคือ องค์กรทุกองค์กรครับที่เป็นองค์กรใหญ่ๆเนาะเขาต้องเป้าหมายเขาว่าเขาพยายามจะทำให้เป็น learning organization นะครับ เราองค์กรที่เป็นต้นแบบนะครับง่ายๆฮะโตโยต้าทุกคนรู้จักใช่ไหม โตโยต้าเป็น learning organization นะครับเป็นองค์กรที่เขาส่งเสริมให้พนักงาน เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับส่งเสริมให้พนักงานเรียนรู้ตลอดเวลานะครับการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของทุกอย่างในองค์กรเพราะการเรียนรู้ในเวลาเราเรียนรู้อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะเราจะเอามาปรับปรุงวิธีการทำงาน การปรับปรุงวิธีการทำงานครับ ปรับไปเรื่อยๆ ท้ายที่สุดเราจะได้เป็น innovation นะครับ innovation นี่แหละ เราเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพื่อให้คนอื่นเขาเอาไปใช้เนาะเปิดเวทีเนาะมันก็จะเกิดการเอาไปใช้ เอาไปเรียนรู้อีก เอาไปปรับปรุงสร้าง innovation sharing มันก็จะวนกันอยู่อย่างเงี้ยครับเนาะแล้วท้ายที่สุดมันจะกลายเป็น learning organization เอง แต่เรื่องแบบนี้ไม่ได้ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้เป็น learning organization อาจจะทำอีก สิบ ปีข้างหน้าก็ได้ เราถึงจะเป็น learning organization จริงๆนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีการวางค่าเกณฑ์วัดไว้เนาะเขาจะมีเกณฑ์มานะครับ ซึ่งตอนนี้เกณฑ์มันออกมาแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ทุกคนให้ทุกหน่วยงานเนี่ยนะครับเนี่ยต้องมีการทบทวนหลังจากนั้นครับทำ landscape ได้ความรู้สำคัญมาแล้วครับ เราเดินไปถอดความรู้ออกมาเพื่อเผยแพร่ใน เค เอ็ม ซี นะครับทำแบบนี้ปุ๊บไฟฟ้าผ่านไฟฟ้าดีเด่นเลยนะครับเขาวางวางโปรแกรมมาไว้แบบนี้แล้วนะครับ วางโปรแกรมมาไว้ให้แบบนี้แล้วนะครับ นี่เป็นที่มาว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้หลังจากจบคลาสเนี้ยทุกคนจะต้องมีงานนะครับที่ไปทำนิดนึงนะครับ เพื่อให้เราบรรลุการประเมินนะครับ อะไรที่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ก็อยากให้เอาไปใช้นะครับ เรื่องของการสร้างบรรยากาศเนาะ